สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวสไลม์ค่ะ
ทำไมมีความรู้สึกว่าคิดถึงเงินในกระเป๋า
นี่นะคะจะเป็นสไลม์ อันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะเนี่ยลองนวดดูแล้วเนื้อดีมาก
แกบอกว่า เวลาเรา
ในคลิปนี้นะคะก็อาจจะ
ในกระเป๋าผม
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเนาะ
สงสาร
แล้วก็อาจจะยังไง
เขา
อาจ
แต่บางครอบครัวก็อาจจะไม่ใช่แบบ
จะ สไลม์อาจจะติดมือนะคะ
ส่วนคนที่มีความสุขมาก
งั้นอย่าพูดมากเลยดีกว่าเรามาดูกันเลย
ไม่ไม่ไม่ประหลาดใจ ก็พ่อแม่กินก็มีความสุขที่สุดคนสูงอายุ
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจิ้มกันเลยนะคะ
ยิ่งแก่ยิ่งไม่มีความสุขเมื่อคิดถึงเงินในกระเป๋า นี่นี่อันนี้ก็ชัดเจนเลยใช่ไหมเพราะเพราะว่ารายได้เงินในกระเป๋ามันืมีทั้งหมดนะ
ย ดได้ยาวมากเลย
คนแก่มีแค่รายจ่ายไม่มีรายได้ถูกไหม ส่วนเรื่อง
เนื้อดีมากค่ะ
ที่ หลายคนเป็นห่วงตอนนี้ค่าเงินบาทมัน ก่อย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 ออกไปสามหกแล้วนะดอลลาร์บาทเนี่ย ทางท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าเนื่องจากบาทอ่อนค่าช่วงนี้นะ
อืม กลิ่นหอมด้วยนะคะ
ปรับตัวลง เพราะเงินสกุลดอลลาร์
ฟังเสียงจิ้มอีกรอบค่ะ
เนื่องจากว่าเฟดมีนโยบายว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังต่อ
นี่นะคะจะเป็นสลาม
แต่ว่าก็ดูแลไม่ให้เกิดความผันผวนแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสกุลเงินบาทที่
ที่เราเพิ่งทำเองนะคะ
มันอ่อนตัว แต่ไอ้ต้นตอเนี่ยมันคือธนาคารกลางสหรัฐ
อู้
Federal Reserve
ยืดด้วย
นี่ฟังประธานธนาคารกลางสหรัฐ
นี่นะคะ
ผู้หญิงผมขาว
จริงๆเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะแต่ว่าในกล้องเห็นเป็นสีฟ้า
เจเน็ตเยเลนประธานธนาคารกลางสหรัฐที่มาเป็นประธานธนาคารกลางต่อจากเบนแบแนงกี้
ในนี้นะคะก็จะมีกากเพชรด้วยนะ สีชมพู
นะ ก็ไปพูดเร็วๆนี่ที่ฮาร์วาร์ดบอกว่า
เห็นไหม
เฟดควรปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า
เสียงจิ้มดังมากเลยนะคะ
ถ้าหากเศรษฐกิจมีการขยายตัวตามที่คาดการไว้
เนื้อก็นุ่มนุ่มนะคะ
และการจ้างงานยังเพิ่มขึ้นอ่า แนวก็จะออกมาแนวว่า
แบบ จะเรียกยังไงดีมันนุ่มมาก
จะปรับขึ้นดอกเบี้ย
ก็จะติดมือเล็กน้อย
เสร็จแล้ว
แต่มันนุ่มมากจริงๆ
ถ้าหากว่าจะ มีความกระทบจากเศรษฐกิจชะลอตัวลงเนี่ยเฟดก็อาจจะหลีกเลี่ยงการปรับดอกเบี้ยแกก็พูดเป็น option แหละ
อันนี้สูตรน้ำยาล้างตาออปตันนะคะ
แต่ขาลุยนี่ นะ
วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ประธานธนาคารกลางสาขาเท็กซัสไอ้โทษสาขาเซนต์หลุยส์ ชื่อเจมส์บูลาร์ดนี่บอกเลยบอกว่า
คลิปนี้เล่นนานหน่อยเพราะมีอันเดียวแล้ว
ตอนนี้ตลาดเงินทั่วโลก
มันน่าเล่นมาก
รับแล้วยอมรับสภาพ พร้อมสำหรับการปรับตัวของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ
ไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้น
บ๊ายบายค่ะกดไลค์กดแชร์ช่องหัวใจทีวีด้วยนะคะ
แกก็เขย่าให้ขึ้น
ถ้าไม่ชอบก็
ในการที่ดอกเบี้ยสหรัฐจะขึ้นก็มีผลกระทบ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อย่างที่เคยคุยให้ฟังไปหลายรอบแล้วไม่ต้องคุยซ้ำ
ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงนะคะก็
เดี๋ยวเรากลับมาดูบ้านเรา
ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง
ว่า เออ ความเป็นไปทางเศรษฐกิจอย่างเงี้ย
หัวใจทีวีด้วยนะคะ
ลองไปถามผู้คน
ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งพันซับแล้วนะคะ
ว่าชีวิตการเป็นอยู่เขาเป็นยังไงบ้างเขามีการ
เราก็จะ แจกสกุชชี่
ใครสำรวจ
ให้ผู้โชคดีวายติดมือแล้ว
สำรวจอะไรสำรวจแล้วเกิดมรรคเกิดผลเกิดนิพพานแบบไหน
งั้นต้องไปก่อนนะคะ
ติดตามช่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้ พักสักครู่ครับ
บ๊ายบายค่ะ อย่างที่บอกมันอาจจะติดมือเล็กน้อย อ่ะ คราวนี้ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย